สักแป๊บนึงเดี๋ยว แป๊บนะ ไม่เห็นอะไรเลยวะ พี่ถ่ายไปก่อน อะไรแล้ว ลูกค้าสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิววันโปร 8.8 กันนะคะลูกค้าวันนี้เราทางบริษัทเราอ่ะจัดโปรให้ลูกค้า2ชุดใหญ่ๆเลยก็คือเดี๋ยวรอคนสักครู่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่า ตัวไหนสินค้าชนิดไหนประเภทไหนที่เราจัดโปร 8.8 นะคะบอกเลยว่าราคาจึ้งมากจึงส่งฟรีติดตั้งฟรีอีกด้วยลูกค้าที่เข้ามาชมรอดูได้เลยเดี๋ยวขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ให้ทุกคน เข้ามาเปิดการมองเห็นให้ทุกคนด้วยนะคะลูกค้าเพราะว่าบอกเลยว่าราคาวันนี้เรามีแค่8วันโปร 8.8 8 วันเท่านั้นนะคะลูกค้าถ้าหลังจากไปวันนี้ราคานี้ไม่ได้แล้วนะคะลูกค้าแค่โปรนี้เท่านั้นและ8วันเท่านั้น โอเคมีคนไหมเดี๋ยวขอแชร์แป๊บนึงนะคะ ลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะเดี๋ยวหนูจะมารีวิวเซตรูมเซตนะคะโปร 8.8 ราคาจึ้งใจให้ลูกค้าเลยให้ลูกค้าแพนดูก่อนว่าสินค้าเราจะประมาณไหนและเดี๋ยวเราจะบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้เลยลูกค้าเซตนี้บอกเลยว่าไม่เกิน10ใบเทาแน่นอนใครที่กำลังหารูมเซตทำบ้านแต่งคอนโดห้องเช่าบอกเลยเซตนี้คุ้มค่าเป็นคุณค่าที่คุณคู่ควรมาก ไม้นี่หนา16นะลูกค้าหนา15 16บอกเลยว่าไม่บาง ไม่แบบไม่กองแก๊งแข็งแรงทนทานมากลูกค้า นี่นะคะประมาณนี้เรามาเริ่มกันดีกว่าเริ่มราคาที่เราแบบ จัดมาให้ลูกค้าเลย เดี๋ยววิวจะขอรีวิวเป็นชิ้นก่อนนะคะลูกค้าไปที่ตู้กระจกกันก่อน อย่างตู้ตัวนี้นะคะตู้กระจกตัวนี้หน้ากว้าง60ลึก40สูง167ลูกค้าถ้าลูกค้าอยากได้ชิ้นเดียวเอ้ยเรามีเตียงเนาะเรามีตู้แล้ว จัดตัวนี้ได้ถ้าต้องการสี ที่เป็นสี solid oak แบบนี้ 1,790 ราคานี้รวมจะส่งกรุงเทพปริมณฑลแล้วนะคะ ตู้ใบนี้ลูกค้ามาดู ข้างในจะมีลิ้นชักแบบนี้ แข็งแรงทนทานลูกค้านั่งได้เท้าได้ไม่หักไม่งอแน่นอนแล้วก็ แนะนำตัวนี้เรามีขายนะลูกค้าตัวนี้เป็นเซ็ตนั่งได้เป็นโต๊ะกลางได้499 บาทนั่งทำงานนั่งทำนู่นทำนี่ แล้วฟังก์ชันน้องมีอีกตัวนึงนะคะเราจะทำเป็นรูปแบบนี้เป็นโต๊ะกลางทานข้าวหรือว่าเราอยากเอามาวางของนี่แบบนี้ก็ได้สวยเหมือนกัน ลูกค้าจัดได้หลายแบบแล้วแต่ลูกค้าจะเอาไป ดีไซน์อยากทำแบบไหนได้เลยสองตัวนี้ลูกค้า499 บาทเท่านั้นไปต่อมาดูเตียง ฟังก์ชันเตียงนะคะลูกค้าจะเป็นแบบนี้เปิดได้สองฝั่งสามารถใส่นาฬิกาโทรศัพท์มือถือหนังสือเล่มเล็กๆซ่อนได้แล้วก็ปิด ตรงนี้จะทำเป็นแต่งลายหินอ่อนแบบนี้นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าพื้นเตียงแข็งแรงทนทานมากเป็นไซส์ king size ขนาด6 ฟุตนะคะลูกค้า แล้วก็ ถ้าลูกค้าอยากดูฐานเตียงเดี๋ยวจะให้น้องไปดูฐานเตียงให้ดูฐานเตียงเป็นไม้ทั้งหมดลูกค้าเป็น fitting เป็นไม้ทั้งหมดตัวนี้เราจัดให้ในราคา 4,090 บาทรวมส่งและติดตั้งกรุงเทพปริมณฑลเช่นเดิมต่อไปที่ตู้ ตัวนี้นะคะลูกค้าจะเป็นตู้ไซส์ใหญ่หน้ากว้าง135สูง200นะคะลูกค้าบอกเลยว่า3บานพับนะคะช่องแรกก่อนจะเป็นแบบนี้ แต่งลายหินอ่อนหน้าบานสี solid oak ด้านในมีคานแขวน1ราวและชั้นวางของพร้อมลิ้นชัก1ลิ้นชัก ลิ้นชักมีกุญแจให้นะคะเปิดได้ปิดได้ปกติเลยลูกค้าก็ใส่เสื้อผ้าได้จุกๆเลย นี่แต่งแถบด้วยอลูมิเนียมสีทองแบบนี้ อีกบานพับหนึ่งเปิดมาจะเป็นชั้นค่ะ มี3ชั้นแล้วก็1ราวแขวนเหมือนกันลูกค้าไม่ต้องกลัวเลือกใส่เสื้อผ้าไม่พอพอแน่นอนใบนี้ ถ้าซื้อแยกใบนี้เราให้ในราคาจาก 11,900 เหลือ 5,690 รวมส่งกรุงเทพปริมณฑลเหมือนกัน ลูกค้าดูไปอาจจะอุ๊ยราคานี้โอเคยังไม่สะกิดใจแต่ถ้าใครที่ต้องการทุกชิ้น3ชิ้นที่บิวรีวิวมาเมื่อกี้เนาะ มันทั้งหมดจากราคา 11,700 บาท เราให้ป้ายเหลืองเนาะ 9,900 บาทแต่วันนี้ไม่ค่ะไม่ราคานี้แน่นอนวันนี้โปร 8.8 เนาะจัดให้ลูกค้าจึ้งๆ 8,800 บาทและราคานี้บอกก่อนว่ารวมส่งให้อีกด้วยกรุงเทพปริมณฑลติดตั้งฟรีส่งฟรีมีบริการถึงหน้าบ้านเลยค่ะแต่ขอ ย้ำว่าเฉพาะตั้งแต่ไลฟ์นี้เริ่มต้นยันนับไป8วันโปรนี้จะอยู่แค่8วันนะคะลูกค้า บอกเลยใครที่มาเห็นไลฟ์นี้ทีหลังตามมาดูทีหลังหรือว่าอยู่ในไลฟ์นี้ก็ตามทักมาจองกันได้เลยเก็บปลายทางได้หรือว่า เอ๊ะอยากมาดูสินค้าตัวจริงสามารถทัก inbox บอกแอดมินเข้ามาดูงานในหน้าโรงงานเราได้เลยนะคะเราเปิดให้เข้ามาดูได้แล้วนะคะตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปก็คือเข้ามาดูได้เลยว่าสินค้าเรา ราคานี้มันจะทนไหมมันจะบางหรือเปล่าลูกค้าเข้ามาจับงานจริงแล้วลูกค้าจะบอกเลยว่าคุ้มมาก ราคานี้8วันเท่านั้นนะคะขอย้ำก่อนอันนี้คือเซตแรกที่โปรจึ้งใจเดี๋ยวน้องบิวจะพาไปดูเซตต่อไปที่จัดโปรให้เหมือนกัน อ๋อน้องบิวขอแอบสะกิดอีกนิดนึงว่าตัวนี้มันเป็น ราคาที่ทำมาดีมากและสินค้ามีแค่3ชิ้นเท่านั้นนะคะลูกค้า น้องจะเป็น sideboard 6กว้าง160นะคะลูกค้าตัวนี้สวยมากเป็นสี oak Canyon Oak ลูกค้าน้องจะเป็นแบบนี้ มี1ลิ้นชักค่ะ2และ3ลิ้นชักฟังก์ชันน้องลูกค้าจะบอกว่าตัวนี้ดีมากวัสดุไม้อย่างดีเปิดแบบนี้ค่ะลูกค้าไม่ต้องดึงกดปุ๊บออกปั๊บกดปั๊บออกปุ๊บแบบนี้เลย ลูกค้าจะเอาไปเป็น sideboard วางทีวีเอาไปเป็น ชั้นวางโคมไฟวางหนังสือได้หมดเลยคุณแม่แล้วก็ต่อไปเราก็จะมีแถบนึงคือเปิดเหมือนกัน ชั้นจุกๆลูกค้าเยอะมากบอกเลยว่าใช้ได้แบบใส่ของได้แบบ ไม่มีวันจะไม่มีที่เหลืออะไรอย่างเงี้ยต่อไปก็จะไปดูเซต ที่เป็นเซตอลังการอีกเซตหนึ่งจัดโปรให้วันนี้เหมือนกัน มันอยู่ไกลนิดนึงลูกค้า ตามมาค่ะ แล้วก็สินค้าพวกนี้นะคะลูกค้าที่ยังไม่ได้จัดโปรให้ราคาน่ารักเหมือนเดิมส่งฟรีติดตั้งฟรีเหมือนเดิมลูกค้าสนใจก็ inbox ทักกลับมาย้อนหลังหลังไมค์ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เตียงตัวนี้ยังมีอยู่นะลูกค้าขายดีมากเป็นสินค้าขายดีของเรา บอกเลยว่าขายไปแล้วมากกว่า5หลังนะคะลูกค้าตัวนี้ แข็งแรงทนทานหัวเตียงสามารถวางโมเดลวางโคมไฟวางได้เยอะมากเพราะว่าความกว้างตรงนี้สามารถที่จะ วางหนังสือได้เลยนะลูกค้าถ้าใครเอาไปชิดเข้ามุมเนาะตัวนี้เป็น king size เหมือนกันเป็น6ฟุตนะคะราคาอยู่ที่ 3,900 จาก 7,900 บาทส่งฟรีติดตั้งฟรีกรุงเทพปริมณฑลเหมือนกันนะคะ เป็นสี Solid Oak โอเคแล้วก็ต่อไปเราจะมาจัดเซตตัวนี้บิ๊กบึ้มให้ลูกค้าเลยบอกเลยว่าตัวนี้หมดแล้วหมดเลยจริงๆมีแค่3เซตสุดท้ายนะคะลูกค้าบอกเลยว่าอาจจะ background ไม่สวยนิดนึงลูกค้าอาจจะต้องมองข้ามไปนิดนึง ตัวนี้มีเซตไหมคะตัวไหนคะพี่น้องตัวไหน ตัวล่าสุดที่น้องบิวรีวิว 3,900 รวมส่งไม่มีเซตพี่น้องแต่ว่าถ้าพี่น้องจะเอาเตียงตัวนี้แล้วไปเอาตู้กระจกของเซตไอ้ที่บิวจัดโปรให้ได้นะคะก็คือซื้อแยกออกมามันจะเข้าเซตกันได้เลย ถ้าชอบเตียงตัวนี้เนาะก็เดี๋ยวทำราคาเซตให้ ตัวนี้ค่ะ ใครมีทีวีใหญ่เอ้ยบ้านเราโล่งอ่ะเราอยากได้ชั้นทีวีที่วางปึ้งสวยปุ๊บวางปุ๊บสวยปั๊บอะไรแบบนี้ลูกค้าจัดอันนี้มี3เซตเท่านั้นนะคะน้องจะเป็นลายหินอ่อน น้องจะแบ่งเป็น4ส่วนการติดตั้งที่ช่างจะเอาไปและยิงให้เข้ากับผนังบ้านลูกค้าเลยมันจะเหมือนงาน built-in เลยลูกค้าแต่ราคาย่อมเยาไม่เกิน10ใบเทาแน่นอน เรามาดู detail กันก่อนว่าตัวเนี้ย ไม้อะ <coughs> หนา 14 นะคะ น้องจะเป็น สีขาวล้วนเลย แล้วก็เราสามารถวางใครสะสมโมเดลหมวกกันน็อกสะสม Pop Mart โมเดลนู่นนั่นนี่ลูกค้าสามารถมาวางโชว์พอปิดตู้ทุกอย่างจะกลายเป็นสิ่งที่สวยงามนี่ หน้าบานนะคะเป็นกระจกเนาะ ตัดขอบด้วยอลูมิเนียมสีทอง บอกเลยว่าตัวเนี้ย ใหญ่จุใจสะใจคนที่ชอบความอลังการแน่นอนนะคะ ลูกค้าตู้ตัวนี้นะคะ หน้ากว้างทั้งหมดอยู่ที่ 230 ลึก 42.5 ความสูงอยู่ที่ 228 นะคะ ลูกค้า CM เนาะ ใครชอบความอลังการงานสร้างลูกค้าต้องทักมาจองโดยด่วนนะ มี 3 เซตเท่านั้นลูกค้าบอกเลย ใครชอบต้นไม้ก็แต่งด้วยต้นไม้ได้ มันสวยมากลูกค้ามาดูใกล้ๆนี่ ตรงนี้มันต้องลอกออกก่อนเนาะทุกอย่างเป็นของมือหนึ่งสินค้าใหม่ทุกชิ้นนะคะ ลูกค้าพวกนี้จะเป็นงานไม่ใช่หลุดสต็อกมีตำหนิหรือว่าหลุด QC มือหนึ่งลูกค้า แกะประกอบหน้าบ้านส่งฟรีด้วย ราคาเรามาที่ราคาตัวนี้น้องบิวจัดให้ใน8ไม่ได้8ไม่ได้ลูกค้าขอใหม่ 9,800 บาท แต่รวมส่งและติดตั้งให้เหมือนเดิมเพราะปกติมีค่าส่ง 400 บาทนะคะลูกค้านี้รวมส่งติดตั้งให้ แต่ตัวนี้จะบอกก่อนว่าลูกค้าใครคิดอยู่ต้องรีบนะ มีจำนวนจำกัดมีแค่ 3 ชุดใหญ่เท่านั้นนะคะ ประกอบเสร็จแบบนี้เลยบอกเลยว่าสวยมาก ถ้ามีบ้านในเนาะพื้นที่ใหญ่ๆน่าไปวางปึ้งจึงแน่นอน ประมาณนี้เลย เราเดี๋ยวจะพามาดูเพิ่มเติมนิดนึงว่า ตรงนี้ลูกค้าสามารถใส่ ซีดีเกม เครื่องเล่นซีดีหลาย ๆ อย่างต่าง ๆ ได้หมดเลย น้องจะเป็นช่องแบบนี้นะคะ เยอะ ๆ เลย อยากเก็บอะไรที่มันดูรกสายฟงสายไฟใส่เข้าไปก็คือบ้านเราดูเรียบไม่รกแน่นอน ตรงนี้ก็วางทีวีได้นะคะ มีรูให้สอดสายเข้าไปข้างหลัง ไม่ต้องไปเจาะเองเพิ่ม ประมาณนี้เลย โอเค ก็คือโปร 8.8 วันนี้ น้องบิวก็พยายามจัดให้จึ้งที่สุดเนาะก็คือจะมาสั้นๆมารีวิวของที่มีใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ 8.8 อ่ะจะบอกว่ามีแค่ 8 วันนะคะ ทั้งเซ็ต8,800 แล้วก็ตัวนี้ 9,800 ติดตั้งฟรี ส่งฟรีด้วย ส่วนสินค้าอื่นๆ ที่ยังมีอยู่เลื่อนดูหน้าเพจได้เลยลูกค้า สนใจชิ้นไหนอยากได้มารับเองมาดูหน้างานทัก inbox ได้ตลอดเวลามีแอดมินตลอดตอบ 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ 8.8 ย้ำว่าให้ 8 วัน ฮะ แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากสอบถามข้อมูล ที่ตั้งโรงงาน สินค้าวัสดุโรงงานไปประเภทไหน เราขายอย่างไรขายช่องทางไหนลูกค้า ทักมาได้สอบถามแอดมินได้เสมอแต่ว่าเราจะพยายามรีวิวหน้าเพจตลอดว่าเอ้ยโรงงานเราอยู่นี่นะแต่เรามีหมุดโรงงานแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ มันอาจจะยังไม่ขึ้นใน Google เพราะว่าเราเพิ่งสร้างเนาะเราเป็นน้องใหม่จริงๆก็ฝากไว้ให้ลูกค้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเราด้วยนะคะจะมีสินค้าอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วก็ เพจเนี้ยจะเป็นเพจที่มีสินค้า จำนวนจำกัดอย่างหนึ่งจะมีแค่1 ถึง 2ตัวบางอย่างแบบขายไปหมดแล้วเนาะลูกค้าจะมาถามว่าเฮ้ยน้องบิวมีอีกเปล่ามันไม่มีแล้วนะลูกค้ามันผลิตมา จำนวนแค่นั้นเรามีเป็นมันจะเป็นตัวโชว์บ้างตัวใหม่บ้างแต่สินค้าเราไม่ได้มีจำนวนแต่ว่ามันตอนนี้เราทำเพจใหม่เดี๋ยวจะแชร์หน้าเพจนี้ เป็นเพจที่สร้างมาใหม่วันนี้เลยเพจนี้ชื่อว่า Mini Home ฝากลูกค้าไปกดถูกใจด้วยนะคะเดี๋ยวจะแชร์ไว้หน้าเพจเฟอร์นิเจอร์ก็คือเพจเนี้ยเราจะขายสินค้าที่มีจำนวน ชั้นวางแคคตัส ชั้นวางโมเดลตู้เล็กตู้ลิ้นชักหัวเตียงโต๊ะทำงานเพจนี้เราจะอัปเดตสินค้า ตลอดและเยอะมากสินค้าจะมีจำนวนเราจะลงทั้ง Shopee TikTok ทุกช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เลยลูกค้าสามารถกดติดตามได้ทั้งเพจนี้และเพจ Mini Home เลยก็คือเพจนี้จะเป็นสินค้า จำนวนจำกัดแต่ Mini Home จะเป็นสินค้าที่มีจำนวนมากๆเผื่อลูกค้าอยากได้ไปวางเป็น pattern เดียวกัน10ห้อง20ห้องนะคะ โอเค วันนี้ อาจจะ รกนิดนึงในภาพมุมหลังนะคะลูกค้าก็คือเราก็จัดที่สวยที่สุดอยากให้ลูกค้าชมของที่สวยที่สุดเนาะใครอยากเข้าไปดูหน้าโรงงานก็คืออย่าลืมนะทัก inbox มาคุยกันได้โอเคค่ะวันนี้ไปละค่ะขอบคุณค่ะ